วันนี้ เช้าวันที่ 7 กันยายน 2565 เวลาอีก10 นาที 8 โมง ฟ้า ครึ้ม เห็นท้องฟ้าน้อยน้อยมากเมฆเยอะ แสงอาทิตย์น้อยมากเมื่อคืนฝนตกหนัก มี ทาง เป็นหลุมเป็นบ่อ วันนี้จะกลับกรุงเทพฮะ ไม่รู้จะกลับได้หรือเปล่า เพราะทาง ค่อนข้างแฉะ รถอาจจะติดได้ วันนี้จะกลับด้วยรถ Honda ของเติม รถมันเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้ ทำไมชอบเอาไปโหลดกัน อากาศดีฮะ นี่ต้นชวนชม เอามากันไว้ให้คนรู้ว่าตรงนี้มันมีคลอง ถ้าไม่มากันไว้ตรงนี้เดี๋ยวเดินเดินเผลอแล้วตกน้ำได้ ก็มากันไว้สองด้าน แต่คลองด้านนี้น้ำก็ยังไม่มา ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไร นี้เดี๋ยว พาไปดูต้นไม้นิดนึง ก่อนกลับ คลิปเมื่อ ผมปลูกเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมวันที่30 กรกฎาคม 31ถ่ายคลิปไปทิ้งแล้ว ปลูกไว้3ต้น นะ อันนี้ต้นแรก ต้นมันใหญ่ขึ้นเยอะเหมือนกันมีดอกดกมาก ดอก ทั่วต้นเลย อีกต้นหนึ่ง มาคราวหน้าน่าจะได้กินใบมันแล้ว เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่ง ดอกดกมาก ไม่เคยเห็นต้นกะเพราที่ไหนที่ดอกดกขนาดนี้ ในขณะไอ้ที่ต้นมะละกอเนี่ยที่อยู่กึ่งกลางมันเนี่ย เหมือนมันไม่โตเลย อ๋อโตเว้ยมันผลิใบเขียวออกมาหนึ่งใบ ถอยมาดูภาพรวม หญ้าตรงนั้นที่ยังไม่กำจัดเพราะว่า มันมีหญ้าคลุมดิน ก็ปล่อยมันไว้ก่อน มาดูต้นไม้ต่อ ไอ้ต้นเนี้ย ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเรียกว่าต้นอะไร จะตายแหล่ไม่ตายแหล่อยู่ละหลายที เมื่อคืนฝนตก ฟื้นมาแล้ว น่าจะรอด เดี๋ยวต้องมาตัดไอ้กิ่งที่ไม่ไหม้เนี่ยออกไป บริเวณนี้ สิ่งที่มันขึ้นเร็วมากคือหญ้า เนี่ยฮะ ขึ้นเร็วมาก นี่ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นที่เอาปลูก ต้นอะไรก็ไม่รู้ บริเวณนี้ก็ น้ำในคลองนี่ค่อนข้างสูง อากาศดีมาก แดดเริ่มออก เห็นดวงอาทิตย์ไหมฮะ มีเสียงแมลงเสียงนกร้อง จิบจิบจับจับ วันนี้จะกลับกรุงเทพ ก็มาเดินเล่นเดินดูต้นไม้ ก่อนกลับ ตามธรรมเนียมปฏิบัติ เนี่ยต้นอะไรก็ไม่รู้ มีอยู่3ต้น ใบประมาณนี้ ใครรู้ช่วยเม้นมาบอกหน่อยมันคือต้นใด ไอ้เมยราบพวกนี้เดี๋ยวมาคราวหน้าเดี๋ยวก็กำจัดให้ราบ ไปกรุงเทพครั้งนี้ว่าจะไป อยู่หลายวันหน่อย ใบเหมือนต้นเมื่อกี้ แล้วก็มีอีกต้นหนึ่ง ไอ้ต้นไม้พวกนี้ เราไม่ได้ปลูกเองเราให้คนงานที่มาสร้างบ้านเนี่ย มาปลูก เราไปซื้อต้นกล้ามาแล้วก็บอกว่าให้เขียนชื่อกำกับไว้ด้วย ก็ดันไม่เขียนพอไม่เขียนก็ไม่รู้ ว่ามันคือต้นอะไร เนี่ย อีกต้นหนึ่ง เนี่ยถ่ายใบให้ดูโอ้ยต้นนี้ ใบใหญ่ ทั้งที่มีหญ้าขึ้นมารบกวนมันเนี่ยตรงนี้หญ้าตรงนี้กำจัดยาก เดี๋ยวต้องหาวิธี อันนี้เป็นหนึ่งในต้นไม้ที่ ตายแน่ ฝนตกไม่รู้กี่ครั้งแล้วไม่ผลิใบออกมาเลย นี่ ไอ้นี่ก็ ตายแง่ๆเดี๋ยวก็มาคราวหน้าก็ถอนออกหาต้นอื่นมาปลูกแทน ไอ้ต้นนี้ ที่แรกนึกว่าจะตาย แต่พอมันได้ฝน ฟื้นคืนชีพมาใบเขียวสวยสดใส บ่อน้ำใหญ่ ฝนตกยังไงน้ำก็ยัง ไม่ท่วมไอ้ตรงท่อนั้น ซึ่งมันวางท่อภาษาอะไรวะ มันวางอย่างนี้ได้ประโยชน์อะไร อันนี้เป็นเล้า ที่คิดว่าจะซื้อเป็ด หรือไก่ไข่ มาเลี้ยง กำลัง ตัดสินใจอยู่ชั่งใจอยู่นาน ยังไม่รู้ว่าจะเลี้ยงอะไรดี เป็ดดีไก่ดี เป็ดมันทนทานต่อโรค แต่ไก่มันให้ไข่เยอะกว่า มาดูต้นมะยงชิด ผลิใบออกมา เนี่ย ไอ้ต้นนี้ก็มาตัดแต่งใบมัน นี่โอ้โหออกใบมา เขียวสวย ใบใหม่มันเนี่ยสีออก เขาเรียกสีอะไรเนี่ย น้ำตาลอ่อน ใบมันถ้าดูผาดๆคล้ายต้นมะม่วง มีอีกต้นหนึ่ง เนี่ย ไอ้ต้นเนี้ยทีแรกผมนึกว่ามันจะไม่รอด เพราะต้นมันเอ็นไป แต่ปรากฏว่ามันผลิใบใหม่เนี่ย เยอะกว่าต้นเมื่อกี้อีกมันผลิออกมาทั้งหมดใน4ช่อ สีน้ำตาลอ่อนๆเนี่ยฮะ แดดเริ่มแรงขึ้น นิดหน่อย แต่เมฆก็ยังเยอะอยู่ดี เมฆเยอะมาก อาจจะเริ่มเห็นท้องฟ้า ใสขึ้น อันนี้ก็น่าจะเป็นต้นมะยงชิดอีกต้นหนึ่ง ก็ผลิใบออกมานี่ งง ผมไม่ได้มาถ่ายบริเวณนี้เนี่ย แค่ 3-4 วัน ไอ้ต้นนี้ใบใหญ่กว่า2ต้นเมื่อกี้ที่ถ่าย น้ำในบ่อ บ่อใหญ่อันดับ2ของที่เรา น้ำขึ้นมาเกือบล้นตลิ่ง บรรยากาศดีมากฮะ ไอ้หญ้านี่อย่างที่บอก เดี๋ยวต้องเอาจอบมาฟัน นะ ไอ้ต้นอะไรก็ไม่รู้หญ้าก็ รุกรานมันเยอะมากบริเวณเนี้ย ผมเคยมาตัดหญ้าแล้วใช้เครื่องตัด อย่างที่บอกอะ ใช้วิธีขุดรากถอนโคนน่าจะดีกว่า เนี่ย แล้วพอเวลามีหญ้ามาแล้วเนี่ย ต้นไม้มันไม่งอกงามมันโดนหญ้าในแย่งสารอาหารในดิน เดี๋ยวมีเวลาต้องมากำจัด แต่ว่าวันนี้จะต้อง กลับกรุงเทพก่อนไปทำภารกิจสำคัญ วันนี้จะทำผัดกะเพรากินส่งท้าย เมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูเนี่ยผมมาตัดยอดมาแล้วเห็นไหมฮะเพื่อนๆ ตัดมา3ต้นปลูกไว้3ต้นเนี่ย ตัดยอดมา เนี่ย เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูข้างในไอ้ที่ตัดมาเนี่ย เข้ามาได้บ้านแล้วฮะ นี่ครับ ยอดที่ตัดมา3ต้น เดี๋ยวไปล้างเอาดินออกแล้วเอาไปทำ ก็กะเพรา มีเหลือแค่นี้ เช้าวันนี้ก่อนกลับกรุงเทพฮะ ก็จะทำ อาหารเช้ากิน เป็นผัดกับกะเพรา ไอ้นี่คือกะเพราในตู้เย็น ที่ซื้อมา นานแล้วทิ้งไปเกินครึ่ง แล้วก็ดูแล้วมันน่าจะไม่พอก็เลยไปตัดยอด กะเพรา3ต้นที่เราปลูกไว้ ตอนแรกผมคิดว่า น่าจะได้กินตอนที่กลับมาอีกครั้ง แต่ตัดมาแล้วล้างแล้วเนี่ย เยอะกว่ากะเพราในตู้เย็น น่าจะหอมหวานอร่อยอีกอย่างที่จะทำก็คือทำไข่เจียว ไข่เจียวนี่ผมจะทำไข่เจียวฟู แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่คุณวินเขาลองทำ ก็คือเพาะถั่วงอก เนี่ยได้ถั่วงอกมา ไม่รู้จะทำอะไรกินเดี๋ยวใส่มันไปในผัดกะเพราเนี่ย เขาใส่ถั่วฝักยาวได้ถั่วงอกมันก็น่าจะใส่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวทำเสร็จแล้วจะถ่ายให้ดูอีกทีครับ เสร็จแล้วครับอาหารเช้าวันที่7กันยายน 2565 ก่อนกลับกรุงเทพ อันนี้เป็นไข่เจียวฟู ไอ้ไข่เจียวฟูนี่ผมทอดโดยไม่ได้ใช้กระทะใช้หม้อมีด้าม อันนี้ฮะ หม้อนี้หม้อเล็กๆใบเล็กๆเส้นผ่านศูนย์กลางก็แค่นี้เองฮะ นิดเดียว กี่นิ้วอะผมก็เป็นคนกะระยะไม่ค่อยถูก กับอีกอย่างหนึ่งที่จะกินก็คือผัดกะเพรา แต่แปลกหน่อยก็คือใส่ถั่วงอกด้วย ที่ใส่เพราะว่าคุณวินเขาเอาถั่วเขียวมาเพาะแล้วถั่วงอกมัน ต้น พอกินได้พอดีกว่าผมจะกลับมาอีกทีก็ น่าจะ วันที่20ไปแล้วก็2อาทิตย์อะ จะเก็บมันก็จะ กินไม่อร่อยก็เลยเอามาผัดใส่กะเพราเดี๋ยวลองไปกินดู แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง ที่ค้างตั้งแต่เมื่อคืนก็คือไอ้แกงจืดผักกาดดองเนี่ย อุ่นอยู่นะฮะในหม้อ ก็เดี๋ยวเอาตรงนี้ไปเสิร์ฟก่อน ก็อย่างนี้แหละครับ ชีวิตต่างจังหวัด เพลินๆขำๆกำลังเดินทางกลับกรุงเทพ ลุ้นกันอยู่เนี่ยว่าทางมันจะไปได้ไหมเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนัก ปกติฝนตกหนักทางมันก็จะแฉะแฉะหน่อย เนี่ย มีน้ำท่วมขังทั้งที่ผมมาทำมาแล้ว เมื่อหลายวันก่อน อ้าวรถถลายแล้วเปลือยเปลือยเปลือย แสดงว่าคืนฝนตกหนักมาก เพราะไอ้ที่ทำไว้นั่น กลับมาเป็นหลุมเป็นบ่ออีกแล้ว ก็ ระยะวิบากเนี่ยฮะประมาณ600 เมตรได้ไหมเติม ประมาณ600 เมตรเนี่ยฮะพ้น600 เมตรนี่ไปได้ก็ กลับได้ ถ้าไปติดก็ นอนค้าง <laughs> รอถนนแห้ง นี่กลางทาง ก็เพื่อนบ้านเนี่ยคุณกบ ปลูกต้นยูคาลิปตัสไว้ ส่วนนี้ก็เป็น ไร่ข้าวโพด คือชาวบ้านแถวนี้ก็ปลูกข้าวโพดปลูกมันสำปะหลัง นะฮะ ยูคาลิปตัสนี่ก็มีรถเข้ามาตัด แต่ครั้งนี้เราบอกเขาว่าอย่าเอารถใหญ่เข้ามาขนไม่งั้นถนนพังหมด เขาก็รถกระบะมากับรถหกล้อ ทางค่อนข้างสมบุกสมบันเลย
รถไม่ค่อยมีแรงไง กำลังไม่ค่อยดี
เติมบ่นรถกำลังไม่ค่อยดี เดี๋ยวให้มันกินกระทิงแดงแล้วกัน ใจเย็นๆค่อยๆข้างหน้านี่หนักเอารถขวางอยู่เว้ย เดี๋ยวต้องไปบอก ให้เขามาเลื่อนรถ เขาเลื่อนรถให้แล้วเหลือระยะทางอยู่ประมาณ200 เมตรต้องปีนขึ้นไปซ้ายหน่อย ค่อมๆไป เป็นหลุมเป็นบ่อใหญ่พอสมควร ไอ้ตรงนี้ลึกระวัง ไปไหลปล่อยไหล อย่าเหยียบคันเร่งเดี๋ยวมันตะกุย ไอ้หลุมขวานี่ลึก หลบหลุมขวา ไอ้อิฐที่เข้ามาถมหายไปไหนหมดเลย
จม
ลุ้นระทึก เหลืออีก20 เมตรฮะ มีอีก2หลุมลงไปทางขวาหน่อย ลงมาทางซ้าย ขึ้นถนนลาดยางแล้วครับ โล่ง โล่งอก กลับกรุงเทพได้ มาถึงอำเภอกลางดงโคราช ทิวทัศน์สวยงดงาม มีภูเขา อยู่ด้านหน้า เทือกเขาอะไรกันไม่รู้ ชื่ออะไรรู้ไหมเติม
ไม่รู้ เขาใหญ่มันก็เป็นเทือกเขาใหญ่ทั้งหมดอะ
ด้านข้างนี่ก็เป็นภูเขา
เขาใหญ่
กลับมาถึงกรุงเทพแล้วครับ เติมขับรถมาส่งถึงที่พัก ตอนประมาณ 5:30 น.แต่ขณะที่ถ่ายคลิปนี้ เวลาเกือบๆจะ 6:30 น.แล้วฮะถ่ายให้ดูท้องฟ้า ความแตกต่างระหว่างบ้านวังน้ำเขียวกับที่พักในกรุงเทพ